ก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครได้ที่เพจเลยนะครับ หลังจากที่ฉันรู้ว่าตัวเองเป็นบุตรคนที่สี่ของตระกูลซู่ ฉันก็ได้เริ่มก่อตั้งทีมฟีนิกซ์ขึ้นมา ฉันคัดเลือกสมาชิกทีมทีละคนอย่างระมัดระวัง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หน่วยฟีนิกซ์ก็เริ่มมีชื่อเสียงและผู้คนในโลกใต้ดินมากมายที่หวาดกลัวหน่วยนี้ นายน้อย ในที่สุดเราก็ได้พบกันอีกครั้ง ในตอนแรกคุณออกจากตระกูลซูไป เราต้องการตามคุณไปด้วย แต่คุณกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของพ่อคุณ คุณเลยให้เราอยู่ที่นั่นเพื่อคุ้มกันเขา ในช่วงเวลาหลายปีที่คุณหายตัวไป ฉันได้แต่ภาวนาต่อพระเจ้าเพื่อที่จะสักวันจะได้เจอกับคุณอีกสักครั้งหนึ่ง นายน้อย ไม่ต้องกังวล ครั้งนี้พวกเราจะไม่ต้องแยกจากกันอีกแล้ว ฉันสัญญา ค่ะ จริงสิ นายน้อย หัวหน้า ตระกูลซูตอบรับคำขอของคุณแล้วค่ะ นี่คือหลักฐาน บริษัทเทคโนโลยีหมินหยานที่เกาะทางใต้ และอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น ศาสดาเอ็กเพลย์และอื่นๆอีกมากมาย ได้ถูกถ่ายโอนไปเป็นชื่อของนายท่าน เปลี่ยนชื่อจากนายน้อย นายท่านสามารถรับได้ตลอดเวลา ขอบคุณสำหรับข้อมูลและการทำงานหนักของพวกเธอด้วย คำสั่งต่อไปนี้คือให้พวกเธอกระจายกันไปตามบริษัทเหล่านี้ทั้งหมดและเตรียมพร้อมรอรับคำสั่งจากฉันเท่านั้น รับทราบค่ะ นี่แม่ จะเก็บของไปไหนหรอ ที่แม่ต้องเก็บของก็เพราะวันนี้พวกเราจะต้องย้ายออกจากที่นี่กันแล้วยังไงล่ะ แม่ของเชิญหยุนติง หยุนติง เพราะลูกไปมีปัญหากับพี่ผมแดงที่เขาคุมเมืองทางเขตตะวันตกไว้ทั้งหมด นั่นทำให้พวกเราตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไงล่ะ เราไม่มีเวลาแล้วนะ รีบมาช่วยแม่เก็บของ และเรารีบออกไปจากที่นี่เถอะ แม่ พวกเราไม่ใช่คนผิดนะ พวกเขาต่างหากที่ผิดสัญญาน่ะ ทำไมเราถึงไม่โทรหาตำรวจ ไม่ได้นะ อย่าเรียกตำรวจเด็ดขาด ถ้าลูกทำแบบนั้นพี่ผมแดงจะต้องไม่พอใจพวกเราเป็นอย่างมากแน่ และพวกเขาจะโต้กลับอย่างรุนแรงกับลูก อยากให้พวกเราซวยกว่านี้อีกหรือไง ถ้าเรียกตำรวจไม่ได้ แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะ เราหนีเจ้าพวกนั้นไม่พ้นแน่ๆเลยแม่ หยุนติง คุณป้าพูดถูกแล้วล่ะ ฉันพอจะรู้จักพี่ผมแดงอยู่ เขาเป็นคนที่โหดร้ายมาก และเคยได้ยินว่าคนที่ติดเงินเขาและไม่ยอมใช้ถูกทรมาน และบังคับให้โดดลงมาจากตึกจนตายไปเลยล่ะนะ น่ากลัวมาก และตอนนี้พวกเราก็ไม่มีเงินที่จะใช้หนี้เขาด้วย ก็ไอ้ปลาเนี่ยทำเสียงเดิมไม่ได้เลยอะ ก็ขอเป็นเสียงผู้หญิงแล้วกันนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ทางเลือกของเราก็มีแค่กลับไปที่บ้านหลังเก่าของตระกูลเฉิน ที่นั่นไม่ค่อยมีใครรู้จัก และเราก็จะไปซ่อนตัวอยู่ที่นั่น เขาคงจะตามหาพวกเราไม่เจอหรอกนะ คุณป้า หยุนติง ไม่ต้องกังวล ผมมีเพื่อนอยู่สองสามคน ฉันจะโทรหาพวกเขา และให้พวกเขาคุยกับพี่ผมแดง ให้เรื่องเข้าใจผิดนี่จะต้องได้รับการแก้ไขโดยเร็วที่สุด หยุนเฉิน พวกเราต้องพึ่งพาคุณแล้วล่ะ พึ่งพาได้ในช่วงเวลาสำคัญจริงๆ อืม หมั่นไส้ ได้โปรดช่วยพวกเราด้วยเถอะ ป้าได้ยินว่าพี่ผมแดงกำลังจะมาถึงแล้ว อย่าให้พวกเขาทำอะไรเราเลยนะ แม้ว่าหยุนติงจะไม่ได้หย่าร้าง แต่ไม่ต้องห่วง แม่เห็นว่าทั้งสองคนเข้ากันได้ดีเลยละนะจ๊ะ แม่สนับสนุน แม่ พูดอะไรออกไปน่ะ เอาล่ะ ถ้างั้นทั้งสองคนรอสักครู่นะ เฮ้ พี่จาง นี่ผมเองนะ เสี่ยวซุนครับ ใครงั้นหรอ ก็ผมเองไง หลานชายของเจ้าของบริษัทซูเปอร์เอ็กเพลย์ เราเคยเจอกันนี่ครับพี่ เรื่องมันเกี่ยวกับพี่ผมแดงครับ พอดีว่าผมอยากให้คุณช่วยไปคุยอะไรกับเขาหน่อย ตูด บัดซบ ไอ้เวรนี่มันกล้าวางสายใส่ฉันงั้นเหรอ ผู้จัดการหลี่ สวัสดีครับ ผู้จัดการหลี่ นี่ผมเอง เซียวซุนครับ พอดีผมมีบางอย่างอยากให้คุณช่วย เป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่ผมแดงครับ อะไรนะ สัญญาณของคุณไม่ดี ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวผมโทรไปหาคุณอีกครั้งก็ได้ ขออภัย หมายเลขที่คุณเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ บ้านของเฉินหยุนติง ฉันกลับมาแล้ว แกไปตายที่ไหนมาฮะ รู้ไหมว่าที่บ้านกำลังเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรขึ้นบ้างน่ะ ภรรยา เกิดอะไรขึ้น พวกนักเลงกลุ่มพี่ผมแดงกำลังจะมาเอาเรื่องพวกเราน่ะ นายถามไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ แล้วจะรู้ไปทำไมกัน หยุนติงไม่ต้องกังวลเรื่องเจ้าผมแดง บ้าบอนั่นหรอกนะ เขาถูกฉันขับไล่ไปตั้งแต่เมื่อตอนเช้าแล้ว และเขาก็ไม่กลับมารบกวนที่นี่อีกแน่นอน แกเนี่ยนะ ขับไล่พี่ผมแดง แกกำลังฝันอยู่หรือเปล่า ตื่นได้แล้ว นี่มันโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ใช่โลกในฝันของแกนะ แกพูดแบบนั้น ถ้ามีใครมาได้ยินแล้ว ไปฟ้องเข้า เข้า เราต้องซวยกว่าเดิมแน่ๆ ไอ้ตัวปัญญาอ่อนเอ๋ย ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครมีเรื่องไหนแนะนำผม ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ผมจะทำให้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า